สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาทำการสาธิตนะคะ เกี่ยวกับโปรเจกต์ที่พวกเราได้ทำขึ้นนะคะ นั่นก็คือตู้พ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 แบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูการทำงานในตัวเครื่องกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะเมื่อเข้ามาถึงในตัวตู้นะคะ เราก็จะพบกับเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุนะคะ ติดอยู่ที่ด้านบน แล้วก็ที่มุมของขอบตู้ทั้ง 4 มุมนะคะ ก็จะมีหัวพ่นหมอกนะคะ หรือว่าเป็นหัวพ่นยาที่ติดไว้ทั้ง 4 มุมของตู้เลยนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตัวมอเตอร์น้ำนะคะ แล้วก็ในกล่องสีขาวนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบอร์ด Arduino Uno นะคะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ซึ่งในตัวนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์2อันนะคะ ก็คือเป็น DC 9 โวลต์แล้วก็ DC 12 โวลต์แล้วก็จะมีรีเลย์5โวลต์นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะทำการสาธิตเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาถึงตัวเครื่องแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมุติใครแบบสูงประมาณ 170 หรือว่า 180 อย่างเงี้ย ก็คือเมื่อเดินเข้ามาแล้วเซ็นเซอร์มันจะตรวจจับได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนสูงประมาณ 150 160 อย่างเงี้ย เราก็ต้องอาศัยมือนะคะในการช่วยนะคะ ก็คือยกมือไปหาเซ็นเซอร์อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะพ่นน้ำออกมานะคะ แล้วมันก็จะพ่นน้ำออกมานะคะ เป็น 3 ครั้งนะคะ แล้วก็มันก็จะหยุดพ่นไปโดยอัตโนมัติค่ะ